เอานิ้วลงถ้าเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ในห้องเรียน ก่อนอื่นชูมือขึ้นมา ห้า นิ้ว กดปุ่มไลค์และกดติดตาม และคอมเมนต์กันมาว่าทุกคนอยู่โรงเรียนไหนกันบ้างคะ เอานิ้วลงถ้าครูเคยบอกว่าเอาละวันนี้จะมาบอกคะแนนที่สอบไป โอ้โหได้ยินคำนี้ทีไรขนลุกทุกที เพราะว่าคะแนนมันน่าจะน้อย <laughs> เอานิ้วลงถ้าเคยเห็นเพื่อนทะเลาะกัน บางทีเนี่ยกำลังเรียนอยู่ดีๆหันไปปุ๊บอ้าวเพื่อนทะเลาะกันตอนไหนเนี่ยเถียงกันบ้างด่ากันบ้างงงเลย เอานิ้วลงถ้าเคยเห็นครูด่าเพื่อน โอ้ยบางทีเพื่อนเราก็ทำอะไรผิดไป จนครูเนี่ยต้องด่าเลยค่ะ บอกเลยว่าจะสงสารครูหรือสงสารเพื่อนกันแน่เนี่ย เอานิ้วลงถ้าเคยเห็นเพื่อนร้องไห้ในห้องเรียน บางทีเนี่ยเพื่อนก็แกล้งกันไปแกล้งกันมาสุดท้ายก็ต้องมีคนหนึ่งที่ร้องไห้ บอกเลยว่าน่าสงสารจังเลยอะเงื้อเงื้อเอานิ้วลงถ้าเคยเห็นเพื่อนโดนแกล้ง ว้าว มีใครเคยเห็นเพื่อนโดนแกล้งบ้างไหมคะ พี่นุ่นน่าจะไม่เคยเห็นนะ เพราะว่าเป็นคนแกล้งเพื่อนเองต่างหาก <laughs> เหลือกี่นิ้วกันบ้างคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่นุ่นด้วยนะ แล้วก็บอกชื่อโรงเรียนกันมาด้วย